คุณคุณคุณพิยดาอยากจะกล่าว อะไรสักเล็กน้อยไหมครับผม ในในชั้นนี้ให้การรับสารภาพว่าไงบ้างครับ
เดี๋ยว หนูก็ให้การปฏิเสธนะคะแต่ว่าในส่วนเรื่องของหลักฐานหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวให้ทนาย
ก็อยากจะขอโทษญาติผู้เสียชีวิตไหมครับ
คือ คือ หนูขอยังไม่ตอบนะคะเพราะว่า
น้อง น้องได้ข่าวว่ามีมีทรัพย์สินเยอะ
ได้ เดี๋ยว ตามกระบวนการ
ครับครับ พี่ทนายครับจะเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวไหมครับ
ก็ก็เตรียมเตรียมแหละครับประกันตัววันน่าจะวันนี้เลยครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดูว่าเสร็จวันนี้เลยป่ะครับ
อ่าฮะ ในการในการต่อสู้คดีนี้ วางแผนไว้ยังไงบ้างครับพี่
ก็ยังไม่ได้วางแผนเลยเดี๋ยวก็ต้องต้องกลับไป
ถ่ายเองถ่ายเลย